ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดีพร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย และหัวหน้างานคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมในพิธีเปิดกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ รายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี คุณผานิช พูลสิริวงศ์ รองประธานกรรมการบริษัท เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟคลับ พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนหมอเจ้าฟ้า คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และผู้สมัครแข่งขันกอล์ฟเข้าร่วมในพิธี เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ท อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่